ด้านความรู้ กิจกรรมที่ 1 ร่วมกันติวเนื้อหาวิชาที่เรียนผ่านไป สมาชิกไม่เกิน 5 คน ketkanok thawatsilapasorn 64003498022 ศึกษาคณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ อาจารย์ผู้สอน อาจารย์วัฒนา พิลาจันทร์
ว่า มาตรฐานของจำนวนสินค้าที่ผลิตนั้น คิดว่าควรจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ โดยนายอิทธิคาดหวังว่าจำนวนมาตรฐานที่พวกพนักงานร่วมกันกำหนดจะต้องสูงกว่าจำนวนที่เขาคิดไว้แน่ๆ หลังจากนั้น2 วันพนักงานสรุปผลส่งให้นายอิทธิ แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้ามกับความคาดหวังของนายอิทธิอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากกลุ่มพนักงานตัดสินใจว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้แต่เดิมนั้นมีจำนวนสูงเกินไป เมื่อพวกเขาได้รับมอบอำนาจและความรับผิดชอบในการกำหนดปริมาณการผลิต จึงตกลงใจร่วมกันให้ลดปริมาณการผลิตลง 10% มาตรฐานใหม่นี้นายอิทธิทราบดีว่ามันต่ำเกินไปจนไม่สามารถให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมแก่บริษัทได้ ในขณะเดียวกันเขาก็ทราบดีว่าหากปฏิเสธมติของพนักงานก็เป็นเรื่องลำบากและยุ่งยาก แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอย่างไรเขาจึงมาหาท่านเพื่อถามความคิดเห็นนี้
ท่านคิดว่านายอิทธิควรยึดถือการตัดสินใจของพนักงานหรือไม่ คิดว่าไง
คิดว่าไม่ควรเพราะมาตรฐานที่พนักงานตั้งไว้น่ะมันต่ำเกินไปจนไม่สามารถได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมแก่บริษัทได้แล้วก็ทำให้บริษัทขาดทุนแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเขาบอกว่ามีเครื่องจักรเข้ามาใหม่ซึ่งปริมาณมันต้องได้มากกว่าปกติอยู่แล้ว
ของกูคิดว่าบริษัทอะนำเครื่องจักรเข้ามาใหม่ก็คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม
ส่วนนายอิทธิก็ต้องเรียกพนักงานอะมาคุยมาประชุมเพื่อให้ทราบถึงปัญหาว่าติดปัญหาตรงไหนทำไมพนักงานถึงคิดว่าการที่นายอิทธิเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรสร้างทำจำนวนผลิตมากขึ้นอย่างเงี้ยคิดว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลดน้อยลง
อืม ข้อสองท่านคิดว่าการให้พนักงานมีส่วนร่วมเหมาะสมกับสถานการณ์ในประเทศไทยหรือไม่ ฉันคิดว่าเหมาะสม เพราะควรฟังความคิดเห็นของพนักงานเพื่อนำมาปรับปรุงหรือพัฒนาโรงงานให้มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ และช่วยลดปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับการทำงานของพนักงานกับโรงงาน
แต่คิดว่า สองข้อแล้วกันว่าคิดว่าเหมาะสมหนึ่งข้อเพราะว่าการที่ให้พนักงานมีส่วนร่วมอะเราจะได้ทราบถึงปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขแต่คืออีกข้อหนึ่งคือทฤษฎีการมีส่วนร่วมเนี่ยมันเป็นของประเทศอเมริกาแล้วก็คิดว่าบางทีพนักงานในประเทศไทยอาจจะไม่ยอมรับทฤษฎีนี้
อืม แล้วก็ท่านคิดว่านายอิทธิพลควรจะทำอย่างไรฉันคิดว่าควรรับฟังพนักงานแล้วก็ไม่ควรทำตามทุกเรื่อง ต้องดูตามความเหมาะสมของสิ่งที่พนักงานเสนอถ้าสิ่งไหนเกินความพอดีเนี่ยก็จะอธิบายให้พนักงานเข้าใจแล้วก็ควรสร้างแรงจูงใจในการทำงานเช่น แข่งขันทำยอดหรือเบี้ยขยันในการทำงานแล้วก็ควรเรียกพนักงานมาประชุม ปีละครั้งหรือว่าทุก6 เดือน
เออฉันก็คิดว่า ต้องนายอิทธิเนี่ยควรเรียกพนักงานมาประชุมเพื่อให้ทราบถึงปัญหา แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาได้
อืม อืม